Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
มูเตลู ตำนานลับ
Audio Jungle.
จับมาเล่า
Audio Jungle.
ตำนานกุมารเทพ ไอ้ไข่วัดเจดีย์อภินิหารความศักดิ์สิทธิ์ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับมูเตลูด้วยนะครับ ความเชื่อและความศรัทธาในแต่ละพื้นที่แต่ละภูมิภาคในประเทศไทยนั้น มีมากมายหลายแบบแตกต่างกันไปครับ ซึ่งความเชื่อและความศรัทธาล้วนแล้วแต่มีประวัติความเป็นมาแทบทั้งสิ้น ดังเช่น วัดเจดีย์ไอ้ไข่ อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช จากเรื่องราวเสียงที่ล่ำลือถึงความศักดิ์สิทธิ์ ขออะไรก็ได้สมหวังทุกอย่าง รูปไม้แกะสลักของเด็กชายอายุประมาณ เก้าถึงสิบ ขวบ ตั้งอยู่ในศาลาวัดเจดีย์ที่เชื่อกันว่าเป็นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ณวัดแห่งนี้ และเป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้าน ตั้งแต่ในละแวกใกล้วัดไปจนถึงต่างจังหวัดในแถบภาคใต้ จากศรัทธาที่เชื่อกันว่า ขอได้ไหว้รับ โดยเฉพาะโชคลาภและการค้าขาย วัดเจดีย์ก็ไม่แตกต่างจากวัดทั่วๆไปครับในประเทศไทย แต่มีสิ่งที่แปลกและเป็นที่เคารพศรัทธานับถือของชาวบ้านในละแวกนี้ และผู้คนทั่วสารทิศก็คือไอ้ไข่ มีการเล่าสืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคนครับว่า สถานที่ตั้งวัดเจดีย์ปัจจุบันนั้น เมื่อก่อนได้มีหลวงปู่ทวด ซึ่งเป็นเกจิอาจารย์ดังสายปักใต้ ได้มาปักกลดเดินธุดงค์อยู่บริเวณนั้น ไอ้ไข่นั้นเป็นวิญญาณเด็กอายุประมาณ เก้าถึงสิบ ขวบ เป็นลูกศิษย์ซึ่งติดตามหลวงปู่ทวด เมื่อหลวงปู่ทวดนั้นมาถึงสถานที่ดังกล่าวนะครับ กลับพบว่ามีทรัพย์สมบัติและศาสนสถานที่สำคัญเป็นจำนวนมาก ซึ่งได้ให้ไอ้ไข่นั้นสิงสถิตเฝ้าทรัพย์สมบัติดังกล่าว วิญญาณดวงนี้จึงเฝ้าดูและปกปักรักษาทรัพย์สินของแผ่นดินเอาไว้ อยู่ที่วัดแห่งนี้ตั้งแต่นั้นมา และหมู่บ้านนั้นภายหลังเปลี่ยนชื่อเป็นหมู่บ้านโพเสด็จจวบเท่าปัจจุบันนี้ วัดเจดีย์นะครับ เมื่อก่อนเป็นวัดที่รกร้างประมาณ หนึ่งพัน ปีที่แล้ว ได้บูรณะใหม่เมื่อพุทธศักราช สองพั พันห้าร้อย ซึ่งที่ที่กำลังก่อสร้างอุโบสถอยู่นั้น เมื่อก่อนเป็นเจดีย์รกร้าง ชาวบ้านไม่กล้าเข้าไป หลังจากพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ผู้ใดที่เข้ามานอนพักแรมภายในบริเวณวัดเจดีย์ ถ้าไม่เอ่ยชื่อหรือบอกกล่าว หรือขอขมาต่อไอ้ไข่แล้ว จะนอนไม่ได้ มีการก่อกวนทั้งคืน เช่น เมื่อทำท่าจะหลับจะมีเด็กเอามือมาตีศีรษะบ้าง ดึงขาดึงแขนบ้าง ก่อกวนตามประสาเด็กๆทั้งคืน ส่วนประวัติของไอ้ไข่วัดเจดีย์หรือตาไข่วัดเจดีย์ทำไมถึงมีเรียกชื่อที่แตกต่างกัน ซึ่งเมื่อพิจารณาของอายุไอ้ไข่แล้วนะครับ ก็มีอายุมาหลายร้อยปีเลยทีเดียว ชาวบ้านเลยเชื่อกันว่าคงไม่เหมาะสมนะครับ ที่จะให้เด็กๆรุ่นใหม่เนี่ยเรียกว่าไอ้ไข่ ก็เลยเปลี่ยนเป็นตาไข่นะครับ ซึ่งน่าจะเหมาะกว่า คำว่าไอ้ไข่นะครับ เพิ่งมาเรียกเอาตอนที่พ่อเที่ยงแกะสลักรูปไม้แล้ว เหตุผลนั่นก็เพราะว่าอาจารย์เที่ยงหรือผู้ใหญ่เที่ยงนิมิตว่ามีเด็กไปบอกให้สร้างรูปเมื่อประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ในนิมิตนะครับ เมื่อเห็นเด็กแก้ผ้า เปลือยกายกับพระจีวรสีคล้ำ ไปยืนให้เห็นในนิมิต และเอ่ยปากว่าแกะรูปให้เราที เราจะได้มีที่อยู่อาศัยเป็นหลักเป็นแหล่ง ตาเที่ยงนะครับ ก็ถามว่าใครหรือนี่ เด็กในนิมิตจึงตอบว่าเราไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ตั้งแต่นั้นมาครับ จึงได้รู้ว่าเด็กวัดนี้ชื่อไอ้ไข่ รูปไม้แกะสลักเป็นรูปเด็กอายุประมาณ เก้าถึงสิบ ขวบครับ สวมเสื้อลายพรางทหารสวมแว่นตาดำ ซึ่งมาจากสิ่งของที่ชาวบ้านนั้นนับถือและศรัทธานำมาถวายแก้บนนั่นเอง สังเกตบริเวณทางปากเข้าวัดนะครับ จะมีรูปไก่ชนจำนวนมากมายนะครับ วางอยู่บริเวณใกล้กับทางเข้าวัด และใกล้ๆครับ ก็ยังมีร่องรอยการจุดประทัด เศษชิ้นส่วนของประทัดวางกองอยู่เป็นเนินสูงๆ และมีผู้คนเข้าออกไหว้พระและต่อด้วยไหว้แก้บนรูปแกะสลักไอ้ไข่ ทุกคนนะครับก็จะจุดประทัดกันอยู่เป็นเนืองๆ นั่นคงแสดงถึงเหตุผลหรือความเชื่ออะไรบางอย่าง แต่วันดีคืนดีครับ แม้ในปัจจุบันนี้ยังมีคนเห็นเด็กวิ่งนะครับอยู่ในวัด หรือปรากฏร่างเด็กให้เห็น หรือมีเสียงเด็กให้ได้ยิน หรือปรากฏแก่ผู้ที่มาอาศัยนอนวัดเจดีย์แบบครึ่งหลับครึ่งตื่น รูปแกะสลักด้วยไม้ดังกล่าวประดิษฐานอยู่ที่กุฏิ มีคนมากราบไหว้บูชาขอพรบนบานศาลกล่าวขอให้มีโชค รวมไปถึงขอให้ได้โชคลาภในการเสี่ยงดวงเล่นพนันขันต่อ หรือขอให้ช่วยเรียกคนให้มาซื้อของ หรือแม้กระทั่งให้ทำยอดได้ตามเป้า ของหายให้ช่วยหา หรือขอให้ช่วยปกป้องภัยนานา แล้วนำสิ่งของมาแก้บนมิได้เว้นแต่ละวัน ก็เลยทำให้เหล่าผู้คนมากมายนำสิ่งของมาแก้บนแต่ละวันไม่ขาด โดยเฉพาะนักเสี่ยงโชคก็เยอะเช่นเดียวกัน ในวัดเจดีย์เต็มไปด้วยสิ่งของที่ผู้เลื่อมใสศรัทธาเอามาแก้บน เช่น รูปไก่ชน ชุดทหาร หนังสติ๊ก ของเล่นต่างๆ เป็นต้น บริเวณที่ให้จุดประทัดก็มีเศษประทัดกองสูงเป็นเนินเขาย่อมๆ บ่งบอกถึงแรงศรัทธาที่มีต่อไอ้ไข่ และแสดงถึงผลสัมฤทธิ์จากผู้คนที่มาขอแล้วได้รับจากไอ้ไข่นั่นเอง ทุกวันนี้คนต่างไหลไปขอพรจากไอ้ไข่ ครั้นถึงวันสงกรานต์ สิบสามถึงสิบเจ็ด เมษายนของทุกๆปี ก็จะมีการจัดงานบุญขึ้นมา คณะกรรมการวัดก็จะนำรูปมาประดิษฐานยังประรำพิธี เพื่อให้คนนั้นได้สรงน้ำพระและอาบน้ำไอ้ไข่ ขอพรด้วยความเชื่อมั่นและศรัทธา ที่มีต่อไอ้ไข่วัดเจดีย์ เทพแห่งสามัญชน สัตว์จะเป็นเรื่องสำคัญมากเท่าที่ประสบ และเจอมาเมื่อบนบานศาลกล่าวว่าอะไร ก็ต้องนำสิ่งของนั้นมาแก้บนด้วย ด้วยคติของไอ้ไข่ที่ว่า ขอให้ไหว้ได้รับอย่างแน่นอน วิญญาณเด็กน้อยดวงนี้เป็นที่พึ่งทางใจของทุกคนที่เลื่อมใส บารมีของเด็กน้อยที่เรียกว่าเด็กวัดได้รวบรวมศรัทธาจากมวลชน เป็นวัดเจดีย์ที่สวยงามมั่นคง และดำรงพระพุทธศาสนาสืบไป และสำหรับการบูชาไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับ มีดังนี้ ธูปสามดอก บูชาบนได้ไหว้รับ แต่เมื่อสำเร็จให้แก้บนด้วยของที่นำมาบนและจุดธูปเพียงหนึ่งดอกเท่านั้น และส่วนของที่ชอบ ขนมเปี๊ยะ น้ำแดง ชุดทหารตำรวจ ไก่ปูนปั้น หนังสติ๊ก และก็ประทัด นี่ก็เป็นเรื่องราวของเด็กวัดคนคนหนึ่งที่เป็นเทพแห่งสามัญชนของวัดเจดีย์ ที่มีชื่อว่าไอ้ไข่วัดเจดีย์ เป็นยังไงบ้างครับทุกคนได้ฟังเรื่องราวของไอ้ไข่วัดเจดีย์กันแล้ว มีความรู้สึกเป็นอย่างไรกันบ้าง มีความน่ากลัว น่าพิศวง หรือมีความเชื่อและความศรัทธามากขึ้น หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับมูเตลูด้วยนะครับ ไว้มาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ มูเตลูต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ